งาน Cardano สามร้อยหกสิบ องศาเป็นงานอะไรนะครับ และจะเกิดขึ้นและมีผลต่อราคาของ ADA หรือไม่ ซึ่งวันนี้เราต้องไปฟังวิเคราะห์กันในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามข้อมูลของ Cardano กับ ADA ด้วยกัน เนื่องจาก ADA ตอนนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นกระแสนะครับ ในเรื่องของ DeFi DApp แต่ก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของ DApp เท่าไหร่ เพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ย ถ้าพูดตามตรงนะครับ คือต้องรอ Hydra สองจุดศูนย์ ก่อน ความรวดเร็ว สภาพคล่อง ข้อมูล จะครบเครื่องมากกว่านี้ ฉะนั้นในงานตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นการเปิดประเด็นของ DeFi ก่อนนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ ว่าตอนนี้มีนักลงทุนระดับวาฬเนี่ย เข้ามาเล่นมากขึ้น และนักลงทุนสถาบันเข้ามาเล่นมากขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ยังอาจจะอยู่ในรูปแบบแค่เว็บไซต์ อาจจะได้แค่ DeFi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า SundaeSwap นะครับ มีตัวอะไรอีกนะครับ ที่ที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มของ Cardano อย่าง MinSwap นะครับ ตัวนี้ก็มีหลายหลายเครือข่ายเลยนะครับ หลายที่ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ฉะนั้นก็มีกองทุนนะครับที่สนับสนุนเม็ดเงินของ Cardano เนี่ยเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับก็ชื่อกองทุน Wave Financial นะครับ บริษัทการลงทุนด้านดิจิตอลนะครับ ก็ประกาศนะครับว่าจะมีการเปิดกองทุนเพื่อจุดมุ่งหมายในการที่ Cardano เนี่ยจะทำ DeFi ตัวนี้ออกมา เอาแหละวันนี้นะครับ เนื่องจากก็มีข่าวดีของแฟนๆของ Cardano หรือ ADA เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Cardano กับ Snoop Dogg Snoop Dogg เป็นใครนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมากาวเหรียญอย่าง Dogecoin จนทำให้ Dogecoin เนี่ยติดไปเพดานถึง ยี่สิบเจ็ด บาท และเขาก็หายไปนานนะครับ เนื่องจากว่า Dogecoin ก็ราคาร่วง ปีนี้เขาเข้ามา partner กับ Cardano นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ NFT เรื่องของงานเพลงนะครับ ฉะนั้น ตามประกาศ Twitter ของชาวเอนซันนะครับ Snoop Dogg และคนอื่นๆจะเข้าร่วมงาน K Nation นะครับในวันที่ ห้า เมษายนนี้เพื่อจะ นำเสนอพวกเพลงต่างๆของสะสมและรายการอื่นๆอีกนะครับ Snoop Dogg ก็เลย เข้ามาในงานนี้ด้วยนะครับและในงาน K Nation นะครับก็จะมีการโปรโมทเขาเรียกว่าโปรเจกต์ต่างๆของ Cardano นะครับโดยใช้ชื่อธีมงานว่า Cardano สามร้อยหกสิบ องศานะครับจะเป็นงานที่ บอกเป้าหมายความสำเร็จโปรเจกต์ นะครับความสำเร็จของ Cardano ทุกอย่างเพื่อให้นักลงทุนเนี่ย เข้าใจนะครับในแผนงานที่ Cardano ตอนนี้กำลังทำอะไร ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้ แต่จะมีผลต่อ ราคาของ Cardano ไหมเราต้องดูกันอีกทีนะครับว่าสภาพตลาดเนี่ย ส่งเสริมต่อราคาของ Cardano มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นผมเชื่อว่า NFT ของ Snoop Dogg เนี่ยน่าจะมาขายบนแพลตฟอร์มของ Cardano ด้วยแหละ เขาถึงได้มาโปรโมทใน ในงานนี้นะครับ ในงานที่ ชื่อว่า K Nation เนี่ยนะครับ ก็น่าจะอย่างนั้นเหมือนกัน ดังนั้นทางบริษัท ไอ โอ เอช เค นะครับ ก็ทำการ ต้องทำงานหนักหน่อยนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ที่จะจัดงาน Cardano สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นนะครับ งั้นตอนนี้ถ้าจุดเด่นนะครับของ Cardano ตอนนี้คือ อ่า DeFi Llama นะครับ มูลค่าโดยรวมนั้นเกินกว่า สามร้อย ดอลลาร์แล้ว ล้านดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเหตุบอกว่า Cardano เนี่ยมี มีโปรเจกต์เยอะนะครับ มี อ่า คนเนี่ยเข้ามา stake เยอะนะครับ บนแพลตฟอร์ม และแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีเงินไหลเข้ามาถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะสำหรับ เครือข่ายอื่นถ้าเกิดเทียบกัน แต่ก็เยอะนะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ฉะนั้นเป็นเหรียญที่ ต้องใช้ความอดทน และก็ใช้การเติบโตไปด้วยกับมันนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แต่พอเวลาระเบิดราคาก็น่ากลัวเหมือนกัน ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย Cardano อาจจะกลับไปที่ สอง ดอลลาร์ นะครับ ได้ แต่ผมเชื่อว่างานนี้จะทำให้ Cardano กลับไปทดสอบที่ราคา หนึ่งจุดสามเก้า ดอลลาร์ ถ้าเกิดราคา Bitcoin กับ Ethereum วิ่งดีนะครับ ผมต้องย้ำอย่างนี้ แต่ถ้าเกิด ราคา Bitcoin กับ Ethereum ยังไม่กระดิกนะครับ ยังไม่มีการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ย Cardano ก็อาจจะอยู่แค่ราคาแค่ ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ ครับ ก็ต้องดูกันอีกทีนะ อ่า ศูนย์จุดเก้า อ่า โทษนะครับ หนึ่งจุด หนึ่ง นะครับ ดอลลาร์ประมาณนั้น ก็พูดราคาผิดไป แต่เอาละนะครับ อยู่ประมาณนั้น เราก็หวังว่ามันจะขึ้นมาถึง หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ได้ นะครับ หนึ่งจุดสามห้า ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็ต้องมาดูนะครับว่าทิศทางเป็นยังไง ส่วนตัวผมนะครับ งานนี้ไม่ได้หวือหวา แต่ก็น่าจะทำให้ Cardano เนี่ยมีคนเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้น โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Cardano หรือ ADA ด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้วก็เราก็มีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับที่เพจ และผมก็บอกนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น และใครสนใจนะครับ ผมย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และคุณควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ